สวัสดีครับผม ช่างปุย PK Small Fast ครับผม ครับ วันนี้ก็ไปซื้อเหล็กมาครับผม นะครับ ไปแล้วก็ส่งสั่งตัดร้าน โรงกลึงครับผม อันนี้ก็จะมาเตรียมพร้อม ทำเครื่องคัดแยกข้าวกล้องนะครับผม รุ่นสแตนเลสขนาด 6 ช่องนะครับผม ก็ จะอัปเกรดเป็นพรีเมียมแล้วครับ ก็เลย สั่งพับ ให้โรงกลึง พับให้นะครับผม อันนี้เป็นสแตนเลส304นะครับ อันนี้เป็นชุดราง นะครับผม นะครับ อันนี้เอาไปตัดเลเซอร์มานะครับผม แล้วก็ให้โรงกลึงเขา ทั้งตัดทั้งพับมาเลยนะครับผม นะครับ งานก็จะ ถือว่าเนียนเลยนะ ตัดเลเซอร์นะครับผม ครับ อันนี้ทดลองตัด โดยไม่ได้ใช้ ก๊าซไนโตรนะครับ ครับ ชื่อเต็มชื่ออะไรไม่รู้นะ <laughs> เห็นจานโรงกลึงบอกว่า ถ้าอยากให้ตัดสวยกว่านี้นะครับผม ก็จะใช้ก๊าซไนโตรนะครับผม มันจะไม่ดำอะไรเงี้ยครับ แต่อันนี้เขาตัดโดยใช้ อะไรนะ ออกซิเจนนะครับ เป็นลมนะครับ ออกซิเจน ก็จะมีเปลวดำๆเล็กน้อยนะครับ แต่มันเป็นแค่เขม่าเฉยๆครับนะครับ มือเช็ดก็ออกนะครับผม นะครับ แต่ความ ยังไงอะ ความแบบ ความคมนะครับ ความคมความเนียนเนี่ย ก็ถือว่า โจ๊ะเลยนะ ครับ นะครับ รอซูมหน่อย นี่ครับ ถือว่าคมเลยนะ ความเรียบความเนียนนะครับ แต่ก็คง นะครับ ถือว่าแจ๋วเลยแหละนะครับ แต่ถ้าให้เรียบกว่านี้นะครับ ก็จะเป็น ตัดด้วยกรรไกรนะครับผมกรรไกรขนาดใหญ่นะครับ <coughs> อย่างเช่นพวกซอย อย่างเงี้ยนะครับผมนี่พวกซอยชิ้นงาน นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ กล้องโทรศัพท์ไม่ค่อยซูม นะครับเนี่ยถ้าตัดกรรไกรครับ มันก็จะเนียนอย่างเงี้ยครับ เรียบ นะครับ เหมือนเราตัดกระดาษเนาะกรรไกรนะครับกรรไกรตัดเหล็กนะครับ แท่นตัดนะครับก็จะเรียบนะครับผมอย่างพวกเนี้ยนะครับ แต่ถ้าตัดเป็นพวกพลาสมาเลเซอร์ครับก็จะประมาณนี้หน่อย ครับ ก็มาแต่งเอาอะไรที่หลังเอานะครับ แต่การเจาะรูเจาะอะไรนะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะ นะครับกลมดิ๊กเลยนะครับ เครื่องเป็นล้านเนาะนะครับ <laughs> นะครับ นะครับ ทั้งรถเนี่ยครับ 30,000 กว่าบาท ไม่แค่นี้เองครับเหล็กอะไรมันขึ้นเนาะช่วงนี้นะครับผม อันนี้ก็ไปให้ <coughs> โรงกลึงเขาพับมาพร้อมเลยครับ อันนี้จะเป็นชุดราง ข้าวกล้องนะครับผม จากเมื่อก่อนผม จากเมื่อก่อนเนาะเราพับเราไม่สามารถพับได้เนาะอย่างเงี้ย นะครับเราก็จะใช้ วิธีการกรีดนะครับผมแล้วก็ใช้ เครื่องมือ handmade เครื่องมือพับ handmade เราครับพับขึ้นนะครับให้เป็นรูปทรงนี้นะครับแต่นี้เราอัปเกรดแล้วครับ แบบพรีเมียมแล้วนะครับก็ ส่งโรงกลึงเลยนะครับพับนะครับผมแพงหน่อยนะครับผมแต่ก็ได้งานคุณภาพได้แบบ พรีเมียมนะครับ <laughs> นะครับ <coughs> เพื่อลูกค้าเนาะก็จัดให้เต็มที่เลยนะครับพวกเหล็ก <coughs> ชิ้นส่วนต่างๆนะครับตอนนี้นะครับเราก็ ส่งโรงกลึงทั้งหมดเลยตัดนะครับผมต้องตัดตั้งอะไรนะครับอย่างก็ <coughs> นะครับเนี่ยอย่างพวกพื้นพวกอะไรเงี้ยนะครับพื้น <coughs> พื้นของพวกเครื่องทำหมากข้าวเปลือกนะครับผมเนี่ย ชุดพื้นด้านล่างครับทุกแผ่นทึบอะไรเงี้ยผมก็ ให้โรงกลึงนะครับจัดให้เลยครับบอกขนาดเข้าไปแล้วก็ซื้อเหล็กสำเร็จรูปไป นะครับ4 คูณ 8 ฟุตนะครับแล้วก็ส่งไปเลยนะครับอย่างเงี้ย นะครับแผ่นใหญ่ๆของเราเนี่ยครับแผ่นดำใหญ่ๆนะครับจะเอาหนาเท่าไหร่เงี้ยครับ โรงกลึงก็จัดให้ได้หมดครับตัดให้หมดเลยนะครับ เรามีแค่เอาตังค์ไปจ่ายเขานะครับแล้วก็ไปออเดอร์ ขนาดสเปคอะไรไปให้เขาตัดให้นะครับผมเขาก็จัดให้นะครับ แต่เป๊ะจริงๆชอบครับผม แต่ถามว่าต้นทุนสูงไหม เยอะกว่าเดิมครับ <laughs> แต่เราจ้างพนักงานมาทำมันก็อย่างว่าเนาะมันก็ ความเนี้ยบความอะไรเนี่ยมันก็จะต่างกันนะมันหายากนะ ครับสำหรับ ผู้ช่วยนะครับผมที่เขาเข้าใจงานแล้วก็การทำงานอะไรเงี้ยบางทีใช้กรรไกรตัดเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่ว่าจะ เป๊ะจะตรงนะครับมันก็ยากเหมือนกันนะครับแล้วก็ส่งไป ให้โรงกลึงเลยทีเดียวเลยครับตัดนะครับ อย่างเงี้ยก็ได้คุณภาพพรีเมียมนะครับผม ลูกค้าได้ไปก็ ยังไงมันคุ้มค่านะครับอย่างเงี้ยนะครับพับคมมากนะครับพับสวยมากเลย นะครับ พับพวกอะไรเงี้ยนะครับ จะเอากี่องศาอะไรเงี้ยครับ จัดได้หมดเลยนะครับแล้วส่วนที่เหลือเราก็มาเชื่อมมาทำอะไรแต่งแล้วก็ ปัดขัดเงาอะไรว่ากันไปนะครับผม ครับ โอเคนะครับผมในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับจะ อัปเดตเรื่องข้อมูลต่างๆนะครับพวกชิ้นส่วนต่างๆนะครับในส่วนที่ มัน <coughs> ต้อง ใช้ความละเอียดอ่อนมากๆนะครับผมก็จะตอนนี้เราก็จะอัปเกรดละนะครับผมส่งโรงกลึงทำให้นะครับผม นะครับก็พวกส่วนลุงราคานะครับก็ขึ้น ตาม ต้นทุนนะครับผม <laughs> ก็ขึ้นเล็กน้อยครับไม่เยอะครับผม หลักพันนะครับผมเอ้ยหลักร้อยถึงหลักพันประมาณนี้ครับเกณฑ์ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมที่จะ เอาข้อมูล <laughs> การทำงานในแต่ละช่วงของเรานะครับมาอัปเกรดให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ช่างปุยขอตัวไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ